ก็กราบสวัสดีด้วยนะครับ เอ่อ เป็นอาหารก่อนนอนครับผม เป็น ลอดช่อง ไม่สิงคโปร์และลอดช่องสิงไทยเราเนี่ยนะครับ น่าจะอร่อยดีนะครับผม สิบบาท ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อื้อหือ หอม อร่อย สิบบาทก็คุ้มราคา ก็อิ่มได้เหมือนกันนะครับ